คนเมื่อกี้มันเป็นเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้อ่ะ ผมถ่ายไม่ทันนะครับ ผมก็เลยแบบ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะเนี่ยเขาอัปเดตใหม่นะ เนี่ยนะเท้าใหญ่ พอประชาสัมพันธ์ปุ๊บจะเป็น Robux ใช่ปะ ไม่ใช่ปุ๊บกดอีกทีนึง อะไรอ่ะ ใช่ เราตัวกากให้ เฮ้ยมันไม่แยกอ่ะ เค้กก็เหมือนเดิมนะนี่อันนี้ มัตติกเอ้ยโห350เหมือนเดิมเคเราเรียก unit ต่อเฮ้ยลักษณะเฉพาะคืออะไรอะ รีโลอ๋อ พวกกับทีม ธรรมดาโอ้ย โอ้ยโอ้ย ออกอันอื่นมั่งดีไอ้พวกนี้ นี่มันต้องอย่างนี้แหละแต่มันไม่ใช่สำหรับเรา มันก็ออกอย่างเดิมมาแหละ <laughs> ไม่รู้ไม่จบ โหมดเดิมนะ นี่โหมดเดิมของเรา ไม่รู้ไม่จบเลย ยืนยันไม่รู้ไม่จบ โหมดเดิมของผม รับไปแล้ว เฮ้ยบูสคูณ2เฮ้ยมี900เอาคาร์บอยเจ้านี้ให้ดีกว่า ไม่ทันแล้วเพื่อนเข้าเกมละ เคเหมือนจะ ต้องรีบข้ามนะ ปราสาท ที่ผมเลือกอันนี้ก็คือมันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่อะไรเนี่ยแหละ มันคือแบบ มันมีวงเยอะไงเนี่ยวงมันเยอะ อันแรกที่เราจะวางก็คือ เจ้าอะไรดีอะ นี่ก็ต้องอย่างนี้สิ นี่แล้วก็เจ้าตรงนี้ด้วย ข้ามขึ้นไปเลย ลูกแรกนี้ยังได้อยู่ นี่เนี่ยได้แล้วนี่เจ้าพาเลต เดี๋ยวผมจะวางซอมบี้ให้หมดเลยนะนี่ ซอมบี้ก็คือ AOE ที่สุด วางไปสิ AOE นะไม่ใช่ AOE ที่สุด มีแบบหน้ากากเด็กมาแล้วอะ เราจะหยุดพักขึ้นที่6ก่อนนะคะเพราะว่าน่าจะมาเยอะเกิน เราจะไปต่อน่าจะต้องไปต่อแหละ อ่ะซอมบี้ซอมบี้เริ่มมาเริ่มมานี่ ซอมบี้พี่ต้อนรับเลย ต้อนรับก่อนเลยต้อนรับพี่ นี่คือจะตีวงกว้างนะนี่วงกว้างขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นตัวนี้ จะตีวงกว้างวงกว้างมันจะเท่ากันหมดแล้วเนี่ย มันเท่ากันหมดเลยอะวงกว้าง ก็เจ้าซอมบี้นี่1เจ้าซอมบี้2นี่ เราจะหยุดที่คลื่น8นะคะเพราะว่าเดี๋ยว ซอมบี้มันจะมาเยอะเกิน เจ้าตัวนี้ ออกไปจากแก๊งข้าและเจ้าซอมบี้เจ้าต้องมาทำทานแทนข้าเดี๋ยวขึ้น9แล้วกัน โอ้ย เคอัปเกรด นี่ ไฟเลย ทอช นี่คงรื้อถอนออกได้แหละ เราจะเต็มไปด้วยนี่ ข้ามมากัน เราจะเต็มไปด้วยซอมบี้ ข้ามไม่ละจัดการพวกแกละ นี่เจ้าซอมบี้แกทำงานแทน มันเลยนี่ อัปเกรดด้วย นี่อัปเกรด เจ้าต้องทำงาน ให้เก่งที่สุดนี่กดข้ามคลื่นเลย ข้ามคลื่นไม่ได้โอ้โห นี่เจ้าต้อนรับมันเลย นี่ต้อนรับจาก2ตัว โอ้ นี่กูล่ามาแล้วเหรอ ไม่เร็วจังอะ ทันทำอะไรเลยดูไบเอ้ยดูไบ นี่ตีมันตีมันตีมันแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละนี่ต้อนรับอีกหนึ่งตัว นั่นแหละนั่นแหละตีมันไปตีมันไป นี่ตีมันไปตีมันไปเลย ตีมันไปตีมันเลยตีมันเลย เลือดมันกี่เท่าไหร่นะมันน่า ตีเลยตีเลย นั่นแหละ นั่นแหละยอด Good boy good boy สุดยอดนั่นแหละ ยอดเยี่ยม โอ้แวมไพร์มาแล้วเหรอ แวมไพร์ก็ออกมาเลย ตีมันไปตีมันตีมัน นั่นแหละนั่นแหละตีมันตีมัน อัพไม่ได้อ่ะเอ้ยทำไมมันอัพไม่ได้โอเคอัพได้แล้ว มากู๊ดบอย ตีมันเลยตีมันเลยตีมัน มาเลยกู๊ดบอย มา นี่หนึ่งตัว ต้อนรับ ก็ตรงนี้อีกหนึ่ง ก็ต้อนรับเข้าสู่กรง ยังไงเองก็ไม่สามารถนี่ได้หรอกเจ้าคาวบอยฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ติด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  ไม่นะฉันโอเคออกได้แล้ว โดนขังคุกเฉยเลยเมื่อกี้ เยอะไปไหมเยอะไปไหม นี่พวกเรา คือพวกเด็กทั้งนั้น ไม่มีใครสามารถทำพวกข้าได้หรอกฮ่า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  แน่ พลังแห่งกู๊ดบอย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห ในที่สุดก็ครบเลย นี่อัปเกรดไปเลย นี่ข้ามเอาข้ามไม่ได้ นี่อัปเกรดไปแล้ว ตรงนี้ เพิ่งแรกๆจริงเหรอ เรามีเงินพอที่จะอัปเกรดทุกตัวละ โอ้โห นี่มาเยอะไป นี่อัปเกรด พอก่อน นี่ ตีมันนั่นแหละ good boy good boy good boy นั่นแหละ นั่นแหละ good boy นี่ โอ้ บอยนี่เนี่ยอัพไปเลย good boy good boy นั่นแหละไป แม่เวิร์ดไปเลยนี่ข้ามเลยเพื่อน นี่เพื่อนซีด นี่ฉลาดนี่ตีมันเพื่อนโอ้ โอ้นี่มาแล้วเหรอเร็วจังอะ โอเคเดี๋ยวต้องมาเก็บตรงนี้ก่อน ต้อนรับ เผื่อตรงนั้นตีไม่รอดไง นั่นแหละนั่นแหละกูดบอยตีมันตีมัน20,000ยังรอดอ่ะคิดดู คิดดูกูดบอยกูดบอย นี่แหละนี่กูดบอย กูดบอย พวกนี้คือกูดบอย ยังไงก็ไม่รอดกับพวกข้าหรอก ฮ่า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 เจ้านิกเจ้าหมาป่าเจด หมาป่าเจดไม่รอดอยู่แล้ว นั่นแหละ <laughs> หายไปจากโลกนี้ซะ เฮ้ยมีคาร์บอยนี่ด้วยอ่ะนี่ตรงนี้ก่อนเลย นี่ น้ำน้ำน้อยเซอนานานาโนดีดูนา เซอนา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 นีนานาน้อยเซอนานานาเดอเซริโซริซีโต นี่เนี่ยกระโดดเล่นแบบเหมือนดีมตัวเขียวอะทุกคน คนน่าจะรู้กันดีรู้จักกันดีนะ นี่เปิดค้างไว้เลยเพราะเรารวย รวยอยู่แล้ว นี่ก็นี่แน่นอน มีเงินตั้ง20,000คิดดู นี่คูณ2นี่ไง แล้วก็นี่ double click ไม่ได้นี่ต้องคูณ3ไปเลย นี่ต้องความเร็วคูณ2นี่ความเร็วคูณ2บอกเลย คนรอดแน่นอน เสียงดังเกิน ข้ามเลยกันเพราะว่ามันน่าจะไม่ได้อะไรมาก โอ้บางตัวรอดไปได้นะน่ะ คิดดูดิ นี่เจดไอเจดมา ตัวเดิมก็ไม่ใช่หรอ นี่พวกนี้ ถ้ามาถึงตรงนี้ก็ไม่รอดอ่ะ บอกเลย นี่ไม่รอด ตรงนี้น่าจะรอด น่าจะรอดจากตรงนี้ไป เพราะว่าตรงนี้มีแค่3ตัว นี่ไงโหรอดไปเยอะด้วยนะประเด็นอะ ตรงนี้มันจะสู้ได้ไหมตรงนี้มีตั้ง7ตัวเนี่ยรอดแน่นอน นี่ตรงนี้4ตัวช่วยกันสู้ ขี่ข้ามขึ้นเลย เคหมด มีเงิน190,000นะ คนผมจะไปขิงนะขิงทุกคนนี่ ขึ้นที่26ปุ๊บนี่ เวฟ30ต้องบอสแน่นอนขึ้น นี่มาเป็นคลื่นเลยบอกเลยว่ามาเป็นคลื่น เป็นหัวแฮมเบอร์เกอร์ นี่รอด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 หรอรอดหรอแค่ตรงนู้นก็รอดอะ8ตัว8ชีวิต สงสัยต้องเลื่อนมั้ง โหมาเป็นม้าเลยเหรอ คือมันจะตีแบบนี้ไง โอเค ก็หลบนี่แล้วก็นี่ นี่วางใกล้ๆกัน พอนี่ออกมา ดูตรงนู้นกันว่าจะรอดไหม ตรงนี้โอ้โหรอดแน่นอนเลย นี่ไงรอด <laughs> บอกแล้วว่าเราเลือกความเร็วคูณ2ต้องรอด นี่พวกม้าไวม้าไวม้าซิ่งเหรอ ม้าซิ่งเหรอม้าซิ่ง ม้าซิ่ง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 เออม้าซิ่งก็ตาย อันนี้มาเป็นฝูงน่าจะไม่รอด คือศัตรูจะความเร็วคูณ2ด้วยใช่ปะเนี่ยทุกคนดูดิเราปกป้องนี่ได้ อันนี้มันชื่อว่าบ๊อบ ดูดิเรายังนี่บ๊อบอุ้ย ตายแล้วมันเกิดใหม่ปะ เกิดใหม่ไหม เออเกิดใหม่ยังไง นั่นแหละต้องอย่างนั้นแหละนี่ ข้ามคืนไปเลย นี่ข้ามอัตโนมัติไปเลย เพราะว่าเราสู้ได้อยู่แล้ว เหมือนว่าไอ้พวกนี้จะเลือดหมื่นแล้วนะ ใช่ บอสเตรียมตัวรับมือกับบอสได้ ในที่นี้ มา บอส ตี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  โอ้ไม่ได้อ่ะไกลด้วย เร็วๆดิ เนี่ยขนาดเราเนี่ยยังเดินถึงเลย เอออย่างนั้นแหละ กันบอสจะออกไหมบอสเทสลา นี่ไง กัปตัน3เลือด 80,000 นี่ก็เยอะนะ แต่มันฝั่งละ4ไง โหไม่ผ่านแน่เลยเนี่ย แต่ตรงนู้นมีเยอะนะ จำได้ว่ามีเยอะ เนี่ยตรงนี้มีเยอะมี5ตัวคุ้มครองไว้ ไม่ผ่านอะ ไม่ผ่าน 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 โห รอดไปได้นะ นาย เอ้ย ไปล็อบบี้เลย ล็อบบี้ ล็อบบี้ก่อน วายเร็ว Tower Defense ที่สุดแห่งความรัก ฮ่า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 นี่ ตอนนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ dead Reils ไม่ใช่ให้กับผมสิ บ๊ายบาย สมไม่ดูก่อน เออ ธรรมดาอีกละ นี่ ไม่ธรรมดา คือมันก็ได้อย่างเดียวเนาะ ธรรมดา ไม่ถูกใจเลยพวกนี้